ค่ะ ทีนี้บางคนก็ถามมาว่าจะต้องกินนานเท่าไหร่ กินไปสัก 3 เดือนหรือ 2 เดือนตามที่อาจารย์ทำวิจัยไว้ได้ไหม เก็บข้อมูลไว้แล้วก็หยุดกินได้ไหม เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเอาชนะธรรมชาติ อาจารย์พิเชษบอกแล้วว่าเทโลเมียร์มันจะสั้นลงทุกครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัว เอนไซม์เทโลมีเรสเนี่ยธรรมชาติสร้างมาจำกัด นะคะ ให้ร่างกายเราเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะไม่สร้างเพิ่มขึ้นมาแล้ว มันก็จะเสื่อมถอยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้วัฒนชีวาต่อเนื่องไปตลอดชีวิต เพื่อที่จะบำรุงดูแลรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงมีสุขภาพดี ควบคู่ไปกับอายุที่ยืนยาวขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงแรกอาจจะต้องรับประทานเยอะนิดนึงนะคะ ปะผุไอ้ร่างกายที่เสื่อมโทรมที่ใช้กันมาหักโหมมากมายไม่เคยดูแลเลยนะคะ
ครับ อาจารย์บอกว่าต้องใช้ไปตลอดชีวิตหมายถึงว่าเพื่อให้ชีวิตมันยาวยืน
ค่ะ เพื่อให้มันยาวขึ้นและมีคุณภาพด้วยนะอาจารย์
ยาวขึ้น ครับ
แล้วก็ที่สำคัญท่านอาจารย์พิเชษก็วางแผนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ว่าจะไม่เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการ
ครับ
อาจจะไม่ได้แนะนำวันนี้หรืออาจจะไปแนะนำกันวันอื่นก็ได้ฟังตามไปดีๆ เสร็จแล้วพอถึงเวลาแล้วในเวลาใช้เนี่ยอยากจะขอแนะนำว่าให้ใช้วัฒนชีวาตัวเดียวเดี่ยวๆเลย ช่วง 3-4 เดือนแรก แล้วก็ดูว่าผลมั่นใจไหมพอใจไหม ถ้าพอใจแล้วก็จบอยู่ที่วัฒนชีวาตัวเดียวได้ ท่านก็จะประหยัดมากขึ้น ไม่ต้องสเปะสปะรับประทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เท่าที่จะเก็บข้อมูลดูเนี่ย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนไทยเนี่ยใช้ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งหลายมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็ปรับพฤติกรรมด้วย ดูแลตัวเองด้วยพฤติกรรมดีๆที่ดีต่อสุขภาพก็ต้องคงเอาไว้ แล้วมีตัวช่วยที่ดีก็จะทำให้เราสำลิดผลได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพสรุปสั้นๆที่อาจารย์ทำให้ดูเพราะหลายคนมักจะถาม นะคะ ถ้าสมมุติคนที่ร่างกายกำลังเสื่อมถอยเนี่ยใช้ร่างกายมาเยอะมากเลยเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนแล้วก็เร็วมากนะคะ แต่ขณะเดียวกันบางคนมีกรรมพันธุ์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะใช้เวลานานนิดนึงในการเปลี่ยนแปลง นะคะ หรือว่าคนที่ปกติเนี่ยดูแลร่างกายดีอยู่แล้วเลย พฤติกรรมดีหมดนะคะ บำรุงดูแลรักษาร่างกายอย่างดี รับประทานอาหารถูกต้องหมด เพราะฉะนั้นจะเห็นผลได้ก็ต่อเมื่อในระยะยาว เราก็จะมาเปรียบเทียบกับเพื่อนเราที่อายุเท่าๆกันเนี่ย ว่าสุขภาพเราดีกว่าเขาแน่นอนนะคะ อาจารย์การันตีได้เลย เพราะอย่าลืมว่าโดยธรรมชาติร่างกายเราจะเสื่อมถอยไปทุกวินาที แต่ถ้าเราบำรุงดูแลรักษาเขาขึ้นมาทันก็จะเห็นผลในระยะยาวนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือว่า 2 เดือนแรกขอเป็นสัก 3 แคปซูลเช้าและเย็น นะคะ หลังจากนั้นอีก 2 เดือนถัดมาก็เหลือ 2 แคปซูลเช้าและเย็น แล้วที่เหลือถัดไปตลอดไปเลยนี่ก็จะเหลือแค่ประมาณ 1 แคปซูลเช้าเย็น หรือว่าวันละ 2 แคปซูลก็พอ
ครับ
อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคนทำ ตัวอย่างให้ดูว่าถ้าไม่กินแล้วมันเป็นยังไงก็จะเป็นไปตามอย่างที่บอกอะค่ะทุกอย่างก็จะเสื่อมถอยไปตามธรรมชาติ คนนี้กระตุ้นขึ้นมาได้1,000 กว่า base pair ในเวลา 8 อาทิตย์
อันนี้คืออาสาสมัครรายหนึ่งของเราถูกไหมครับ
ค่ะผู้บริโภคของเรารายหนึ่งค่ะอาจารย์ใช่ค่ะนะคะ เสร็จแล้วก็ลองให้เขาหยุดดูก็ปรากฏว่ามันก็ลงมา
ครับ
ตามทฤษฎีเป๊ะเลย แม้แต่ตัว CD4 CD8 ก็เช่นกันลดลงมาให้เห็นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือการที่ให้อาหารกับร่างกาย ซึ่งเราไม่สามารถได้รับจากอาหารตามธรรมชาติ หรือว่าถึงแม้จะมีพฤติกรรมที่ดี สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีตัวช่วยเข้ามาในที่นี้ก็คือตัววัฒนชีวานะคะ
ครับตรงนี้ก็คือประเด็นที่อาจารย์พูดถึงขอกลับไปเมื่อภาพเมื่อกี้อีกทีนะครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
คือเราย้อนวัยขึ้นไปถึงตอนนี้เยอะมากเลยนะกรณีนี้ถึง23 ปีใช่ไหม
23 ปี 8 อาทิตย์ค่ะ
ในเวลา 8 สัปดาห์ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านอย่าไปหวังว่าจะได้23 ปีเหมือนกับ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
คนนี้นะครับ นี่คือกรณีพิเศษจริงๆเพราะว่าอยู่ในช่วงวัยทองนะครับก็จะเห็นผลชัดเจนมากๆย้อนวัย23
ค่ะ ค่ะ
ปีในเวลา8 สัปดาห์นะ
ค่ะ
ถามว่ามองเห็นชัดเจนไหมมองเห็นไม่ชัดเจนหรอกแต่นี่เป็นผลจากการวัดความยาวของเทโลเมียร์แล้วก็แปลกลับนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอหยุดใช้ปั๊บเทโลเมียร์ก็สั้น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 ลงลงลงนี่คือธรรมชาติ
อ่าฮะ
ธรรมชาติเพราะฉะนั้นดูตรงนี้เราก็ได้เข้าใจเลยอย่างที่อาจารย์ปิยาว่าเรากำลัง ย้อนวัยเรากำลังฝืนธรรมชาตินะ
ค่ะ
ไม่ให้มันเสื่อมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันถึงจุดนี้แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้อง คงความยาวของเทโลเมียร์ต่อไปเรื่อยๆโดยการใช้ต่อเนื่อง
อ่าฮะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมตระหนักดีตอนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าใช้แล้ว ใช้ใช้หยุดหยุดมันจะไม่ได้ผล
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เราบอกไม่ได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีประสิทธิภาพชัดเจนแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็เลยอยากจะบอกว่าเมื่อใช้ดีแล้วขอให้ใช้ต่อไปนะใช้ต่อไปแล้วคุณก็สามารถคงความยาวเทโลเมียร์ต่อไปได้ไม่มีใครหรอกที่ความยาวเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นแล้วอยากจะไม่กลับมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องใช้ตลอดก็หมายความว่าต้องเสียตังค์ตลอดใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราคิดถึงตอนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์เพราะเราต้องการให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีประสิทธิภาพชัดเจนเพราะฉะนั้น ผู้บริโภคนวัตกรรมของเราเราจึงสร้างกลไกไว้ว่าต่อไปคุณไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ค่ะ
ใช้1 เดือน 2 เดือนเมื่อประสิทธิภาพเห็นชัดเจนแล้วไปแนะนำเพื่อนมานะอีก 3 คนนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
อายุยืนไปด้วยกัน สร้างสังคมชีวีร้อยปีดีมีสุขไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากเพื่อน3คนใช้ต่อเนื่องไป เราไม่ต้องเสียตังค์เลย ใช้ได้ของฟรีตลอดนะครับทีนี้3คนนั้นก็คงจะทำแบบเดียวกันนะเพราะสังคมชีวีร้อยปีมีสุขของเราก็โตขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสังคมที่มีความ แข็งแรง
ค่ะ
ด้วยทุกคนมีความสุขทั้งกายและใจนะครับนี่คือกลไกในการสร้างผลิตภัณฑ์ให้มันแสดงประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
โดยที่มีโอกาสที่จะสร้างสังคม ที่เติบโตไปด้วยกันได้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะนะคะทีนี้เราไป